วันนี้ขอเปิดรายการแบบหล่อๆบ้างนะครับสำหรับรายการมาร์คนำเหนอนะ และ อี พี นี้นะครับทุกคนเราได้มาอยู่กับเจ้ารถเบนซ์ C Diesel ต้องบอกว่าไม่ได้มีมานานมาก เพราะว่าปกติผมจะขายแต่แบบรถที่คุณภาพดีๆ เราก็เลยไม่ค่อยได้หาจัดเข้ามา แล้วก็แบบว่าเอาคนที่ใช้ในพื้นที่นะครับ อย่างรถคันนี้ก็จะเป็นพิษณุโลกนะครับ แต่ต้องบอกว่าคันนี้เขาซื้อมือสองมานะ ตอนนี้เขาซื้อมาตอนเลขไมล์อยู่ประมาณ หกเจ็ดหมื่นโลมั้งครับ ประมาณนี้ได้ประมาณสัก สามสี่ ปีแล้ว แล้ววันนี้เขาก็มาขายเพราะว่าเตรียมจะไปออกคันใหม่เป็นมือหนึ่งแทนนะครับ เหตุผลที่ผมทำไมปกติผมจะไม่ได้รับซื้อรถที่มันสองมือมาแล้วนะ เหตุผลที่ผมซื้อคือหนึ่งประวัติเจ้าของเดิมดูแลผ่านศูนย์มาตลอดไอ้ตั้งแต่วันแรกที่ออกจากศูนย์จนถึงประมาณ หกเจ็ดหมื่นโล เหตุผลที่สองคือหลังจากที่คนนี้ซื้อมือสองมาก็จริง เขาก็เอากลับมาเข้าศูนย์ที่พิษณุโลก มันก็เลยทำให้เราอะมั่นใจและกล้าซื้อ เพราะว่ารถมันผ่านศูนย์มาตลอด แล้วเขาก็เพิ่งเปลี่ยนหลาย ๆ อย่างมาเรียบร้อยตามระยะของที่มันถึงกำหนดของทางศูนย์เบนซ์เอง มันก็เลยทำให้กลายเป็นรถอีกหนึ่งคันที่ใช้คำว่ารถประวัติดี เพราะว่าในรถกลุ่มยุโรปเนี่ยมันแน่นอนครับ สมบัติผัดกันชมคำนี้นะครับ แล้วผมก็แจ้งเลยว่ามันเป็นรถสองมือ แต่ว่าประวัติค่อนข้างดี ส่วนการเก็บรายละเอียดของการทำสีของเจ้าของเดิมเนี่ยก็มีการเก็บรายละเอียดฝั่งนี้แบบเบาๆ คือการไม่ได้ถอดชิ้นส่วนเลย เป็นการพ่นเบาๆในการเก็บเพราะว่ารถมันเป็นสีดำ มาเดี๋ยวผมพาดูออปชั่นก่อน คันนี้คือ C สอง สอง ศูนย์ D Avantgarde ปี สองพันสิบแปด ออกห้างมือหนึ่งประมาณสองล้านสี่แสนบาท ซึ่งปัจจุบันราคาหายไปไม่ถึงล้านแล้ว เดี๋ยวราคาจะแจ้งเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ แต่ผมย้ำมาเลยราคาไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาทแล้ว สิ่งที่คุณได้ใน Avantgarde นั่นก็คือออปชั่นอาจจะไม่ได้แน่น แต่วันนี้คุณได้ช่วงล่างได้ภาพลักษณ์แล้วก็ได้เรื่องของแบบทุกอย่างที่เรียกได้ว่ารถเบนซ์มีมาให้คุณ สิ่งแรกเลยได้ตัว แอล อี ดี High Performance นั่นคือเป็นตัวไฟอัจฉริยะแล้วเป็น Adaptive ปรับสูงต่ำได้ แล้วก็กระจังหน้านะเราจะเห็นว่ามีเซ็นเซอร์ให้นะครับ แสดงว่าคันนี้มีเซ็นเซอร์รถให้รอบคันนะครับ หน้าหลังมีให้หมด ลองดูเข้ามาใกล้นะ แผลจะเป็นประมาณเนี้ยจากร่องรอยการใช้งานนะ เดี๋ยวผมจะเก็บรายละเอียดให้หมดเลยนะ มันก็คือชิ้นส่วนของการโดนเศษหินบ้าง โดนฟุตบาท โดนอะไรเป็นธรรมชาติ ซึ่งเจ้าของเดิมก็ดูแลมาค่อนข้างดีนะ มีแค่รอยขนแมว ผมยังไม่ทำอะไรกับรถเลย เพียงแค่ล้างปัดฝุ่นอย่างเดียวนะ เดี๋ยวผมจะเก็บรายละเอียดให้นะครับ แล้วก็ลงสีเคลือบเงาให้นะครับ แล้วก็บิ้วภายในให้อีกนิดนึงเรามาว่ากันต่อนะครับที่ความเดิมของคันนี้กันบ้าง นี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ฝาท้ายนะครับเป็นแบบโช้คอัพขึ้นมา แล้วก็นี่อ่ะฝาเดิมนะครับไม่เคยมีการถอด ให้ซูมเข้ามาใกล้สีดำมันอาจจะมองยากนิดนึงนะ แต่ว่าผมบอกเลยว่าเดิมสุดๆนะครับนี่อ่ะป้ายต่างๆ ไม่มีรอยถอด ไม่มีรอยพ่นสีทับนะครับรูกลมๆต่างๆ sealer นะครับจิกไปมีรอยเล็บทุกอย่างเดิมหมดเลย คันนี้นับว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่ใช้คำว่ารถสวยได้ ถึงแม้จะมีการเก็บรายละเอียดสีเพื่อการซ่อมแซม แต่ว่าไม่ไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุทำให้ต้องถอดชิ้นส่วน ซึ่งมันเป็นอะไรที่เรารับกันได้ แล้วก็นี่นะครับแก้มฝั่งขวาเห็นไหมต่างๆนะครับ mark ต่างๆโรงงานอยู่ครบหมดไม่มีการถอดมาเลยนะนี่ไม่มีเห็นไหมหัวน็อต mark จากโรงงานอยู่ครบแก้มซ้ายกันบ้าง ผมถึงบอกว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่น่า จับตามากๆสำหรับใครที่อยากได้รถเบนซ์อยากจะลองเริ่มขับดู แล้วก็อยากได้แบบไม่จุกจิกระยะยาวนะครับ เพราะนี่คือเครื่อง สองพัน ดีเซลนั่นเอง ปิดฝากระโปรงลง อ่ะโอเค หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับด้านหน้าก็จะยังไม่ใช่ตัว minor change ที่เป็นตัว Diamond Grille นะจะยังไม่ใช่เป็นก่อนหน้าเขาเรียกว่าเป็นรหัสแรกของ สองสองศูนย์ ดี ซึ่งคันนี้นะครับได้ยางปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า เป็น Mac Alloy นะครับยังไม่ใช่ เอ เอ็ม จี นะ เป็นของ Bridgestone ด้วยในปี สองพันยี่สิบห้า ขอบ สิบแปด นะครับคู่ตัวโรงงานมา แต่ว่าเจ้าของเดิมเปลี่ยนยางให้เรียบร้อย ส่วนรายละเอียดด้านข้างก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยตามสไตล์ของ C Class Diesel ก็จะมีไฟเลี้ยวที่หูกระจกนะ แต่ต้องบอกว่าออปชันไม่ได้มีอะไรให้เยอะมากจริงๆนะเพราะมันเป็นตัวเริ่มต้น Avantgarde นะครับเน้นก็คือเรื่องของช่วงล่างภายในแล้วก็ความสปอร์ตดีไซน์ของเขาแล้วก็ที่สำคัญคือมันเป็นเครื่องยนต์ดีเซลอ่ะถัดมาที่ด้านข้างถัดมาเลยนะใครที่ชอบความเดิมๆคันนี้มีให้ครบนี่ไฟท้ายนะครับของรหัสรุ่นนี้นะจะเป็นแบบนี้นะครับมันจะเป็นคล้ายๆเหมือนตัว C กับหัวสองฝั่งออกแบบนี้ C สองสองศูนย์ ดี ดีเซลนะครับเซนเซอร์ด้านหลังมีมาให้มีให้พร้อมไหนขอดูหน่อย ด้านหลังของเขานี่อ่ะก็จะประมาณนี้กล้องถอยหลังมีมาให้ฝาท้ายจะยังไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้านะ แต่ว่าเอ้ยฝาท้ายไฟฟ้าว่ะ ขออีกทีหนึ่งแล้วกัน ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้ามาด้วยนะครับ นี่แล้วก็ภายในนะด้วยความที่ไม่ใช่ตัวไฮบริดนะไม่มีแบตเตอรี่ด้านหลัง มันก็จะมีพื้นที่เก็บสัมภาระได้กว้างๆเลยนะครับ แล้วด้านหลังก็เนี่ยรถสไตล์นี้อยู่แล้วนะครับ นั่นก็คือรถที่เป็นแบบคนชอบเล่นกอล์ฟใช่ไหมมันก็สามารถเปิดแล้วก็นี่อ่ะเดี๋ยวผมทำลงให้ดู เป็นพื้นที่สัดส่วนเลยนะ นี่เห็นไหมมีของเดินทางไกลคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ เห็นไหมกว้างๆเลย แล้วก็อ่ะพับให้ดูไฟฟ้านะครับ นี่อ่ะไปดูภายในกันดีกว่า มาต่อกันที่ด้านในเลยนะครับ ก็นี่คือภายในของด้านในเป็นไงครับ ความใหม่ของเจ้าคันนี้จะยังอยู่ครบหมดเลย สังเกตนะครับคอนโซลไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยหัก ไม่มีรอยผุพัง ตัวไม้ต่างๆนะครับ ไม่มีแบบรอยเล็บหรือรอยอะไรที่แบบเจาะเลยนะครับ ก็จะมีเพียงฝุ่นจากเจ้าของเดิมที่เราจะไม่ทำความสะอาดหน้าจงหน้าจอใช้งานได้ปกติหมด มีทัชพง touchpad อะไรมาให้หมด แล้วก็นี่ครับใต้ของพวงมาลัยตัว สองสองศูนย์ ดี จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ cruise control มีให้ฝั่งขวา ปรับ media ฝั่งซ้ายมีมาให้หมดนะครับ แล้วเลขไมล์ปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเอง ปี สองพันสิบแปด รถอายุ เจ็ด ปี หนึ่งแสนสองหมื่น โล คือปีละหมื่นกว่าโล แล้วอย่างที่ผมบอกเลยเขาเปลี่ยนถ่ายของเหลวมาให้เรียบร้อยแล้วก็ดูแลผ่านศูนย์มาตลอดนะครับเนี่ยเห็นไหมทุกอย่างค่อนข้างสมบูรณ์คอนโซลไม่มีเจาะไม่มีติดกาว ด้านบนไม่มีรอยคราบบุหรี่หรือคราบสกปรกใดๆจากเจ้าของเดิมเป็นผู้หญิงใช้งานอ่าผมไปซื้อถึงหน้าบ้านลูกค้ามาเลยนะ ไปเข้าไปลองรถมาเลยใช้กันอยู่ในพิษโลกนี่เอง ส่วนตัวเกียร์นะครับก็ตามตัวรถเบนซ์เนาะเกียร์อยู่ฝั่งนี้นะครับไฟเลี้ยวอยู่ฝั่งซ้ายมือ เรื่องออปชันไม่ได้มีให้เยอะมากอย่างที่ผมบอก ผมเปิดราคาเลยนะครับ คลิปนี้อาจจะจบไว้นิดนึงราคาคันนี้อยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับราคาไม่ถึงหนึ่งล้านแล้วนะ คุณได้ขับรถเบนซ์ดีเซล ซี สองสองศูนย์ ดี แล้วอายุรถไม่ได้เยอะเลยนะ ปี สองพันสิบแปด เนี่ยดอกเบี้ยเริ่มต้น สี่ ปีอยู่ที่ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้นเอง ดอกเบี้ยถูกมากๆนะ ใครต้องการซื้อแบบว่าจะเงินสด หรือว่าจะซื้อแบบตีเทิร์นหรือจะมีไฟแนนซ์มีรถคันเก่ามาให้ช่วยผมปิดเข้ามาคุยรายละเอียดกันได้ ใครที่อยากว่าขับรถญี่ปุ่นมาตลอด แล้วอยากจะลองเข้ารถยุโรปดู ผมว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ น่าจับตาดู เพราะว่าค่า maintenance ไม่สูง ด้วยความที่เขาเป็นเครื่องยนต์ดีเซล แล้วก็ออปชันเขาไม่ได้เยอะมาก มันไม่ต้องมีอะไรต้อง maintenance เยอะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันเลยครับอุ้ยผมลืมพูดเลยหนึ่งอย่างนะ มีเกียร์ paddle shift เข้ามาให้ด้วย ปุ่มสตาร์ทมีมาให้ กระจกออโต้สี่บาน ไฟฟ้าหมดนะครับ ออโต้หมดเลยนะ ก็ตามสไตล์รถเบนซ์แหละเขาคงไม่ให้มาเป็นกระจกธรรมดาหรอกเนาะ วันนี้ C สอง สอง ศูนย์ D ปี สองพันสิบแปด ตัว Avantgarde ราคา เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน หรือค่างวดนะครับ แบบฟรีดาวน์ได้เลยนะ ส่งอยู่ไม่ข้าม สองหมื่น นะครับหมื่นปลายๆใครสนใจคันนี้อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมรูปภาพนะครับ แจ้งผมมานะครับ แอดไลน์มาที่ คิว อาร์ Code ด้านข้างหรือ แอท ไมค์ จี ซี เก้าเก้าเก้า นะครับสามตัวนะครับ ถ้าคันนี้ยังไม่ถูกใจผมมีให้เลือกมากกว่า หนึ่งร้อย คัน ไม่ว่าจะเป็นรถญี่ปุ่น รถเก๋ง รถกระบะ รถตู้ ที่เว็บไซต์ ไมค์กู๊ดคาร์เก้าเก้า สำหรับ อี พี นี้มาร์คลาไปก่อนนะครับ ฝากติดตามด้วยว่า อี พี หน้าจะเป็นรถรุ่นไหนนะครับ วันนี้มาร์คลาไปก่อนครับ ที่สุดของคุณภาพรถยนต์มือสองซื้อกับมาร์คปลอดภัยแน่นอน สวัสดีครับ